สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าลูกของเราเข้าเรียนกันได้หรือยังนะครับโดยการนับอายุเด็กเข้าเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่1ถึง3และระดับประถมศึกษาปีที่1ในปีการศึกษา 2566 ด้วยกันนะครับครับสำหรับน้องๆที่จะเข้าระดับชั้นอนุบาลนะครับเริ่มต้นที่อนุบาล1รับเด็กที่มีอายุไม่ต่ำกว่า3ปีบริบูรณ์นะครับหรือเด็กที่เกิดระหว่างวันที่17พฤษภาคม 2562 ถึงวันที่16พฤษภาคม 2563 นะครับครับอนุบาล1นี้ก็จะเปิดรับในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆนะครับจะเริ่มต้นรับที่อนุบาล1หรือเด็ก3ขวบนะครับบริบูรณ์หรือจะเข้าไปที่โรงเรียนของรัฐบาลบางแห่งก็ได้นะครับก็จะเปิดรับอยู่นะครับหรือเป็นโรงเรียนเอกชนนะครับครับสำหรับอนุบาล2จะรับเด็กที่มีอายุไม่น้อยกว่า4ปีบริบูรณ์หรือเกิดระหว่างวันที่17พฤษภาคม 2561 ถึง 16 พฤษภาคม 2562 นะครับสำหรับอนุบาล2นะครับโรงเรียนที่จะเปิดรับก็คือโรงเรียนของรัฐบาลทุกแห่งเลยนะครับและโรงเรียนของเอกชนก็รับเช่นเดียวกันนะครับสำหรับอนุบาล3นะครับซึ่งเป็นระดับชั้นสุดท้ายของอนุบาลนะครับอนุบาล3รับเด็กที่มีอายุไม่น้อยกว่า5ปีบริบูรณ์ หรือเด็กที่เกิดระหว่างวันที่1มกราคม 2560 ถึง 16 พฤษภาคม 2561 นะครับจะเริ่มเข้าในระดับชั้นอนุบาล3กันนะครับ ครับก็อนุบาล3ก็เปิดรับทั้งโรงเรียนของรัฐบาลและเอกชนเช่นเดียวกันนะครับครับเรามาดูระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1กันบ้างเมื่อลูกของเราจบอนุบาล3จะเข้าป.1 โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ถ้านับอายุแล้วนะครับเด็กป.1 เนี่ยจะรับเด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่7ดังนั้นเด็กคนใดที่อายุย่างเข้าปีที่7หรือเกิดวันที่1มกราคม 2559 ถึง 31 ธันวาคม 2559 คือใน1ปีปฏิทินเนี่ย นะครับเด็กจะเข้าป.1 ได้ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ น้องจบอนุบาล3มาแล้ว นะครับถ้าน้องจบอนุบาล3มาแล้วสามารถที่จะเข้าป.1 ได้โดยอัตโนมัตินะครับทั้งโรงเรียนรัฐบาลและโรงเรียนเอกชนนะครับ ครับดังนั้นโดยสรุปก็คือว่าการนับอายุอนุบาล1ถึง3ให้นับถึงวันที่16พฤษภาคม 2566 นะครับป.1 ให้นับอายุตามปฏิทินนะครับหากเด็ก7ปีบริบูรณ์ในปีใดให้นับว่าเด็กมีอายุย่างเข้าปีที่7ใน ปีนั้นนะครับ ครับและสำหรับนะครับสำหรับ มาดูหมายเหตุกันนิดหนึ่งนะครับ1นะครับการนับอายุนี้นะครับเป็นเพียงแนวทางตามหลักเกณฑ์การนับอายุของเด็กที่จะเข้าเรียนเท่านั้น นะครับขอให้ไปสอบถามกับโรงเรียนที่จะนำน้องเข้าไปเรียนเป็นหลักนะครับ ซึ่งอยู่ในดุลพินิจของโรงเรียนนั้นๆด้วยนะครับและ2การนับอายุเด็กเข้าเรียนเป็นไปตามระเบียบ ซึ่งโดยปกติ ระเบียบจะให้นับถึงวันที่16พฤษภาคมแบบวันชนวันเช่นเกิดวันที่17พฤษภาคมปี65ก็ให้นับถึงวันที่16พฤษภาคมปี66เป็น1ปีบริบูรณ์ นะครับและ3ในทางปฏิบัติมักจะใช้การนับตามระบบคอมพิวเตอร์ก็คือกรอกข้อมูลของเด็กเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์นะครับระบบคอมพิวเตอร์ก็จะนับอายุแบบทบวันเช่นเกิดวันที่16นะครับพฤษภาคมปี65ก็นับถึงวันที่16พฤษภาคมปี66เป็นครบ1ปีบริบูรณ์ซึ่งทุกโรงเรียนจะใช้ระบบนี้เรียกว่าระบบ DMC ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับและ4ก็คือการนับอายุย่างเข้าปีที่7จะให้นับตามปีปฏิทิน นะฮะก็คือ1มกราคมถึง31ธันวา หากเด็กมีอายุครบ7ปี นะครับจะเกิดเดือนใดก็แล้วแต่ใน1ปีเนี้ยนะครับ ถือว่าเขาย่างเข้าปีที่7นะครับเขาก็สามารถที่จะ เข้าในระดับชั้นป.1 ได้นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้เข้าใจนะครับเพื่อจะเตรียมตัวนำบุตรหลานของเราเข้าอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3หรือชั้นป.1 นะครับหรือเด็กบางคนอาจจะอายุได้แต่ไม่ได้เข้าเรียน มาก่อนนะครับ อายุถึงก็ไปเข้าเรียนได้นะครับอย่าลืมนะครับเปิดเทอมนี้พาลูกหลานไปสมัครเรียนกันครับครับขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีครับ